สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาถึง อี พี ที่ หก ของพอดแคสต์จาก Nudge Thailand แล้วนะคะ หนูชื่อมิลลี่ แล้ววันนี้ก็จะมาชวนคุยกับพี่กอล์ฟจาก Nudge Thailand ค่ะ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกคนครับก็วันนี้ก๊อฟนะครับจากทีม Nudge Thailand ครับวันนี้ก็จะมาชวนน้องมิลลี่อ่านะฮะหลังจากที่เราได้เจอมิลลี่กับอ่าพี่ๆหลายๆท่านมาวันนี้จะมาชวนน้องมิลลี่คุยเกี่ยวกับเรื่องของ loss aversion และก็ prospect theory เออก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องมิลลี่เคยได้ยินคำว่า loss aversion กับ prospect theory หรือเปล่าแล้วพอจะนึกออกไหมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร
Loss aversion นี่เคยได้ยินค่ะ แต่ prospect theory ไม่เคยได้ยิน เดาว่า loss aversion ก็ต้องเกี่ยวกับการเสียอะไรบางอย่าง ส่วน prospect theory อาจจะเกี่ยวกับการคาดเดาคาดการณ์เหตุการณ์ใน อนาคตหรือเปล่า หรือว่าคาดการณ์เหตุการณ์อะไร ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันยังไงอะค่ะ
อ๋อโอเคได้ก็เรียกว่าน้องมิลลี่เนี่ยเก่งภาษาอังกฤษอยู่ละก็เลยพอจะคาดเดาออกแล้วว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไรนะครับผมก็จริงๆสองคำนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันนะครับผมโดยหลักๆเนี่ยนะครับผมอ่าตัว prospect theory เนี่ยมันคือ framework อย่างหนึ่งอ่าที่บอกว่าคนเราเนี่ยจะประเมินการได้รับอ่ากับการสูญเสียเนี่ยไม่เหมือนกันอ่าถ้าพูดง่ายๆคือมนุษย์เราแบบว่าสิ่งที่เราได้กับสิ่งที่เราเสีย ถ้าค่ามันเท่ากัน เรามีความรู้สึกต่อมันอะไม่เท่ากันอ่าเหมือนได้ได้ได้หนึ่งร้อยบาทกับเสียหนึ่งร้อยบาท feeling ไม่เหมือนกันอ่า feeling มีความแตกต่างกัน ทีนี้
โอ้
ในตัวในตัวที่ loss นะ loss ก็คือการเสีย gain ก็คือการได้รับเนี่ยนะครับมันจะมีกลไกของมันอ่ากลไกอันหนึ่งก็เราก็เลยเรียกว่า loss aversion ก็คือ loss ก็แปลว่าสูญเสีย aversion ก็คือกลัวที่จะสูญเสีย เพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีความกลัวที่จะสูญเสีย พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการสูญเสียนะครับ พยายามอ่าพยายามไม่อยากจะเสียไปนะหรืออะไรที่มันเสี่ยงเกินไปหรือมันรู้สึกแบบมันจะต้องสูญเสียได้เลย เราก็เลยจะอะไรฮะเราก็เลยจะพยายามจะหลีกเลี่ยงมันนะฮะแล้วก็จากการวิจัยจริงๆวิจัยมาในหลายหลายๆเรื่องนะครับผมซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยเราจะกลัวสูญเสียไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าก็จะมีหลายๆเรื่องที่เขาค้นพบว่าการสูญเสียเนี่ยจะให้ความรู้สึกแย่เนี่ยเป็นสองเท่า เมื่อเทียบกับความรู้สึกดีจากการได้รับ <laughs> นะครับมันก็เลยมีคำพูดที่มักจะแซวกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับ prospect theory ว่า loss loom larger than gain ก็คือหมายถึงการสูญเสียเนี่ยมันขยายใหญ่ มากเมื่อเทียบกับการได้รับนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์นะหลักๆของ loss aversion แล้วก็ prospect theory
โอ้เข้าใจแล้วค่ะคือบางทีเหมือนคนเราชอบหลีกหนีการเสี่ยงอะไรก็ได้แล้วก็มองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนอืมอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆเนอะเนาะบางคนเขาก็แบบรู้สึกเสียใจกับ คำด่ามากกว่าดีใจกับคำชมสงสัยจะอยู่แบบหลายๆจุดของจิตใจเราเลย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่เลยนะครับผมแล้วก็ทฤษฎีนี้เนี่ยจริงๆจริงๆอ่ะมันก็มีคนเนี่ยพยายามพูดถึงทฤษฎีเนี้ยตั้งแต่อ่าในเชิงจิตวิทยาอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาทำมาเป็นทฤษฎีในเชิงเศรษฐศาสตร์คือ loss aversion เนี่ยมันรู้จักกันพอสมควรละนักจิตวิทยาก็ค้นพบนะครับเรื่อง loss aversion เนี่ยมานานพอสมควรละทีนี้อ่าต่อจากนั้นเนี่ยเลยมีอ่านักเรียกจะเรียกว่าต้องเรียกว่านักจิตวิทยาแหละแต่เป็นนักจิตวิทยาที่มีบทบาทในเรื่องเศรษฐศาสตร์มากๆนะครับแล้วก็เป็นกึ่งกึ่งเป็น founder ของอ่าศาสตร์ที่เราเรียกว่าเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะครับผมก็คือ
โอ้
อ่า Daniel Kahneman นะครับผมแล้วก็ Amos Tversky นะครับก็เรียกว่าถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเนี่ยจะต้องรู้จักสองท่านนี้แน่ๆนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนกึ่งกึ่งเป็น founder ของของศาสตร์ศาสตร์นี้นะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ย Daniel Kahneman เนี่ยจริงๆแกโอ้โหแกอายุยืนมากเนาะเพิ่งเสียชีวิตเมื่อเมื่อปีนี้เองนะสองพันยี่สิบสี่
อ้าวเหรอคะเนี่ย
นะเสียชีวิต ไม่นานใช่เพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นานนะครับผมแต่ว่า Amos Tversky เนี่ยก็คือเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมแล้วก็ Daniel Kahneman เนี่ยก็ได้รับรางวัล Nobel Prize นะครับผมในสาขาเศรษฐศาสตร์นะเออเป็นนักจิตวิทยาแต่ว่าได้ Nobel Prize สาขาเศรษฐศาสตร์นะฮะเนื่องจากตัวทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของ prospect theory แล้วก็เป็น founder เป็นหนึ่งใน founder ของคนที่สร้าง behavioral economics ขึ้นมานะครับผมก็โดยหลักการของอันนี้ก็คือว่าเขาอธิบายว่าเออเนี่ย พอเรารู้เนี่ยว่าคนเนี่ยกลัวการสูญเสียสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยก็เลยทำให้คนอ่ะอาจจะคิดไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้าในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรามักจะคิดว่าคนเนี่ยโอ้โหเป็นเหตุเป็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยการได้หนึ่งร้อยบาท เราก็ควรจะดีใจอ่ะสมมติดีใจค่าเป็นบวกสอง ถ้าเสียหนึ่งร้อยบาทเรานักเศรษฐศาสตร์เขาจะคิดว่าคนเป็นเหตุเป็นผลมากๆเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยถ้าเสียหนึ่งร้อยบาทเนี่ย นะการเสียใจก็ต้องเป็นลบสองอ่าได้เป็นบวกสองเสียก็ต้องเป็นลบสองอ่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอืมแต่ว่าคาเนแมนกับเทเวนสกี้เนี่ยไปทำการทดลองหลายๆอย่างมากนะฮะหลายๆวิธีการหลายๆการทดลองแล้วก็พบว่าเฮ้ยโลกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น <laughs> โลกไม่ได้เป็นอย่างนั้นการที่เราได้เงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยอ่ะเราอาจจะเราเราอาจจะบวกสองแต่ถ้าเราเสียหนึ่งร้อยบาท ลบหนึ่งลบหนึ่งร้อยปรากฏว่าเราไม่ได้รู้สึกแค่ลบสองเรารู้สึกว่าโหลบสี่ลบห้าทำไมวันนี้มันซวยจังเลยทำไมทำไมเงินหายไปร้อยหนึ่งอยู่ดีก็หายไปอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อโอเคคนเราอ่ะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอ่ะนะครับไอตัว prospect theory เนี่ยอีกอันหนึ่งนอกจากเรื่อง loss กับ gain เนี่ยมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบ อ่านะครับในอ่า prospect theory เนี่ยเขาบอกว่าเราอ่ะนะฮะจะรู้สึกเสียหรือรู้สึกได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามี reference point อ่า reference point เป็นยังไง นะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราไป reference point กับเพื่อนเราแล้วเราดีกว่าเขาเราก็รู้สึก gain อ่าแต่ถ้าเรา ถ้าเราแบบว่าอุ๊ยเราเราไปเทียบกับเพื่อนที่โอ้โหเขามีอะไรเยอะกว่าเราดีกว่าเรามากกว่าเราเราก็จะรู้สึกแบบ feeling loss และ feeling loss เนี่ยมันโอ้โหมันโหดร้ายหดหู่มากนะครับมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทุกๆคนเนี่ยพยายามบอกว่าเฮ้ยอย่าพยายามเอาตัวเองเนี่ยไป reference กับคนอื่นมากนักนะฮะถ้าจะให้ reference เนี่ยให้ reference กับตัวเอง เมื่อเมื่ออดีตอ่าว่าแล้วเราอ่ะดีขึ้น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 ในทุกๆวันไหมอ่าอย่าเอาไป
เพราะว่า
อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นมากนัก
อ๋อแปลว่า
นะ
theory เอ่อ loss aversion กับ prospect theory นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ตัวเองแต่ว่าเอ่อสิ่งรอบข้างนี่ก็เกี่ยวกับความรู้สึกได้แล้วก็เสียของเราด้วยเหรอคะเนี่ย
ต้องครับก็คือขึ้นอยู่ว่าเราเอา reference point เป็นอะไรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน prospect theory เองเนี่ยนอกจากเรื่องของ loss กับ gain ที่ไม่เท่ากันแล้ว อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเขาบอกว่าเราอ่ะมักจะเปรียบเทียบกับ reference point ของเรา ซึ่ง reference point ของเราคือใครอ่ะอันนี้ทุกคนก็ต้องลองไปคิดกันเองนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะรู้สึกดีมากขึ้นเราอาจจะลองเปลี่ยน reference point ของเราก็ได้อ่ามันก็อาจจะทำให้
อืม
วิธีการคิดของเราเปลี่ยนไปชีวิตของเราอาจจะตัดสินใจไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยอยากสูญเสียนะก็ทำให้คิดถึงนะครับจริงๆ prospect theory เนี่ยมันเป็นการผสมหลักการทางจิตวิทยาหลายอันมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากจะเออลองถามน้องมิลลี่ครับผมก็คือว่าเอ๊ะน้องมิลลี่เคยเป็นเคยเป็นไหมว่าสมมติว่าเราอ่ะเฮ้ยลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่างไปเยอะๆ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 แล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเสียดายมากเลย ที่เราอ่ะจะต้องทิ้งสิ่งนั้นไปอ่านะฮะเคยเคยเป็นไหมเคยมีเคยไออย่างเช่นอีเกียเออเคยเคยต่อแบบเฟอร์นิเจอร์อีเกียไหม
เคยค่ะหนูตอนที่หนูไปเรียนต่อหนูต้องต่อแบบที่ตั้งรองเท้าเองทั้งหมดเลยแต่ว่าพอต่อต่อไปแล้วค่ะมันมีเหมือนจุดเราอะทำจุดแรกแบบผิดไปเรื่องแกะใหม่หมด
คือนักลือ
รู้สึก ใจสลาย
หัวใจแตกสลายแต่ว่าก็ต่อเสร็จถูกไหมแต่ว่าก็ต่อเสร็จใช่ไหม
<laughs> สุดท้ายก็เสร็จค่ะเพราะว่าไม่อยากทิ้งอะค่ะลูกก็ต้องทำใหม่
อืมงั้นแสดงว่าตอนที่เราต่อเสร็จเนี่ยคือแต่มันผ่านโอ้โหกระบวนการเยอะมากเลยเนาะแล้วตอนที่เราต่อเสร็จเรารู้สึกแบบภูมิใจไหมเออ
ภูมิใจค่ะ
แบบว่าฉันทำได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะและทีนี้เนี่ยทีนี้พอต่อเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยเออแล้วเรารู้สึกภูมิใจมากทีนี้พี่ถามน้องมิลลี่ต่อว่าแล้วถ้าสมมติมีคนมาขอซื้อต่อ ในราคาในราคาอาจจะอ่าบวกให้เพิ่มสักห้าเปอร์เซ็นต์มิลลี่จะขายไหม
อืมถ้าไม่น่านะคะ
ขายเนาะเออห้าเปอร์เซ็นต์นี่น้อยไปเนาะต้องแบบสองเท่าอะไรอย่างงี้ถึงจะขาย
อืมอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม เพราะว่าจะแบบลงทุนลงแรงไปเยอะนะครับจริงๆมันมีงานวิจัยเหมือนกันเนาะที่เกี่ยวกับข้องกับอีเกียเนี่ยถามคล้ายๆที่พี่ถามนี่แหละว่าเอ้ยคุณต่ออีเกียคุณชอบไหมเออก็เขาทุกคนก็จะบอกเออต่อยากนิดนึงแต่พอเต็ดต่อเสร็จแล้วก็ภูมิใจทีนี้เขาก็ถามต่อว่าแล้วถ้าคุณขายอ่ะ จะต้องบวกราคาเพิ่มไปเท่าไหร่ ถึงจะยอมขายปรากฏว่า ปรากฏว่าคนก็จะตอบประมาณว่าแบบเท่าหนึ่งต้องเพิ่มอีกเท่าหนึ่งจนถึงจะขายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะเอาอย่างในไทยก็ได้ครับถ้าเราจ้างพนักงานอ่ะมาต่ออีเกียให้เราอ่ะ เราเสียเพิ่มแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะลองดูไม่เยอะนะคะ
เออ แต่ฟังดูไม่เยอะแต่ว่าถ้าเราต่อเองอ่ะเราอ่ะให้ value กับมันแบบเป็นหลักแบบเท่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยก็เลยเกิดเกิดอันนี้ก็คือในทางจิตวิทยารวมถึงในเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเขาก็จะแซวกันว่าอันเนี้ยคืออ่า
อืม
IKEA effect IKEA effect เออแต่ว่าถ้าถ้าชื่อทางการเนี่ยเราเรียกว่า endowment effect อ่าก็คือเวลาเรา
ดาวโอเคอืม
endowment effect คือความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเหมือนเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยหรือลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของสิ่งนั้น อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกดีกับมันเป็นพิเศษ อ่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเรารู้สึกดีกับมันพิเศษมันก็เลยทำให้ loss aversion เนี่ยเกิดขึ้นอ่าอันนี้คือคำอธิบายนะที่ทำให้ว่าเอ๊ะทำไมคนเราเนี่ยถึงอ่ารู้สึกว่าการสูญเสียเนี่ยมันโอ้โหมันมันยิ่งใหญ่กว่าการได้รับก็เพราะว่าเราอ่ะบางทีเราไปรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบางสิ่งบางอย่างไปแล้วอ่าทั้งที่จริงจริงๆเราก็เป็นเจ้าของแหละแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของมันขนาดนั้นจริงๆเราควรจะปลงได้นะแบบแบบพุทธศาสนา แต่ว่าในความเป็นจริงพอเราลงทุนลงแรงกับบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเราผูกติดกับมันมากการที่เสียมันไปมันรู้สึกแบบเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินนะครับผมอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อ่าแคนเนแมนแล้วก็เทเวนสกี้บอกว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยหลีกเลี่ยงการสูญเสียได้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นนะเหมือนเป็นเหมือนเป็นอุปนิสัยของมนุษย์ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ทำให้มันติดตัวนะฮะมนุษย์มานะครับผมจนจนมาถึงปัจจุบันนะปัจจุบันเราก็ยังมีความรักความผูกพันความรู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสิ่งนั้นอยู่กับตัวเรานั่นเองนะครับผม
โอ้โอเค เห็นภาพแล้วค่ะจริงๆนะการที่อะไรมันเป็นของเราเราก็เพิ่มคุณค่ามันไปเองโดยที่จริงๆแล้วอะทางทางเศรษฐศาสตร์ราคามันอาจจะไม่ได้สูงสองเท่าอะไรขนาดนั้นก็ได้
อืม
อืม แล้ว หลักคิดเนี่ยค่ะความกลัวผิดกลัวพลาดนี่มันมัน ช่วยในวิวัฒนาการของคนได้ยังไงอะคะมันทำไมเราถึงถูกคัดเลือกมาให้เป็นแบบเนี้ยคะ
ได้เลยก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ามนุษย์เราอะครับผมบางทีเราก็อ่าถ้าถ้าเราคิดแบบโอ้โหบางทีเป็นเหตุเป็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีเราก็จะไม่มีอารมณ์อยู่เลยนะครับซึ่งอารมณ์พวกเนี้ยมันก็จะทำให้เราอะเออสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อ่ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ว่าเฮ้ยถ้าเราคิดเป็นเหตุผลร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเราคิดเป็นเหตุผลร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆนะฮะสมมติเราไปเจอเหยื่อไปเจอไม่ใช่เจอเหยื่อเจอนักล่าอ่าเพราะว่าอย่างมนุษย์เราก็ไม่ได้เป็นผู้ล่าขนาดนั้นอ่าในวิวัฒนาการใช่ไหมคนที่เป็นนักล่าก็จะพวกเสือสิงโตอะไรพวกนี้นะครับถ้าเรามัวแต่ว่ามานั่งดูว่าเอ๊ะ เสือตัวนี้มันจะ <laughs> มันจะมันไม่น่าจะดุมั้งเขี้ยวมันดูไม่ค่อยแหลมมั้ง <laughs> อะไรอย่างนี้เราก็จะตายก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยก็เลยจะมีอารมณ์ร่วมเข้าไปเข้าไปกับสิ่งพวกนี้นะมีอารมณ์ความรักมีอารมณ์ความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสิ่งนี้รู้สึกรักอ่าพวกพ้องอ่าแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องพยายามดูแลเพื่อนพ้องเราต้องพยายามหนีเราต้องพยายามปกป้องอ่ามันก็เลยเกิดเป็นสิ่งที่อารมณ์พวกนี้หรือวิธีการคิดโดยมีอารมณ์พวกนี้มันก็เลยถูกส่งต่อผ่านมาทางวิวัฒนาการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์เราจะมีอารมณ์เรื่องพวกนี้หรือมีอคติบางอย่างที่อยู่ในการตัดสินใจของเราอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่อาจจะลองให้น้องวิลลี่ลองลอง test สักอันหนึ่งเอออยากรู้เหมือนกันอันนี้เป็นกึ่งกึ่งเศรษฐศาสตร์นิดหนึ่งนะครับผมก็คืออยากให้น้องน้องน้องวิลลี่เลือกเลือกมีมีสอง choice อ่ะมีให้เลือกสอง choice นะ choice ที่หนึ่ง
สอง
นะฮะมีสอง choice นะ choice ที่หนึ่งคือ choice ที่บอกว่าได้เงินแน่ๆอ่าให้มิลลี่ได้เงินแน่ๆเลยหนึ่งร้อยบาทอ่ากับ choice ที่สอง อ่ากับ choice ที่สองนะครับผมได้เงิน มีมีให้เลือกให้ดีดหัวก้อยอ่าให้น้องมิลลี่ดีดหัวก้อยนะ choice ที่สองคือให้ดีดหัวก้อยถ้าออกหัวได้สองร้อย ถ้าออกก้อยได้ศูนย์ อ่าก็คือไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
มีเสียงอ่าเป็นมิลลี่มิลลี่จะเลือก หนึ่งหรือสองครับจะเลือกได้ร้อยไปเลยหรือจะดีดหัวก้อย
อืม คงเลือกได้ร้อยไปเลยเพราะว่าได้แน่นอนชัวร์
อ่ะแต่ว่าสองร้อยได้เยอะกว่านะ
ๆแต่ว่า หัวก้อยเราไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าบางทีหนูโชคไม่ค่อยดี <laughs> ไม่แน่ใจค่ะ
อ่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอันเนี้ยก็ก็เป็นบทพิสูจน์เลยว่าไอไอสิ่งพวกเนี้ยมัน innate ก็คือมันไปอยู่ในในในวิธีการคิดของเราไปเลยโดยโดยอัตโนมัติโดยที่เราแบบบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับผมคือทั้งสองข้อเนี่ยจริงๆถ้าคิดในเชิงเศรษฐศาสตร์คิดในเชิงแบบคณิตศาสตร์ทั้งสองข้อจริงๆเท่ากัน เท่ากันก็คืออย่างเช่นอ่ะอันที่หนึ่งคือได้หนึ่งร้อยบาทก็คือเป็นเลขหนึ่งร้อยใช่ไหมการที่เราได้หนึ่งร้อยบาทคือได้หนึ่งร้อยแน่ๆอันที่สองคือดีดหัวก้อยถ้าออกหัวได้สองร้อยถ้าออกก้อยไม่ได้อะไรเลยถ้าเราคิดไปในเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยมันคือการคิดแบบเขาเรียกว่า
เข้า
expected value อ่าคือการเอาความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นคูณกับสิ่งที่เราจะได้นะครับความน่าจะเป็นเนี่ยหัวก้อยมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือหนึ่งส่วนสองอ่าหนึ่งในสองนะครับแล้วก็เอาไปคูณกับผลที่อาจจะได้ผลที่อาจจะได้คือสองร้อย อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
อ๋อ
อ่า expected value ก็คือ value ที่เราคาดว่าจะได้เนี่ยมันคือสองร้อยหารสองก็คือหนึ่งร้อยจริงๆสองข้อ
ร้อยเหมือนกัน
เท่ากันเออจริงๆเลือกอะไรก็ไม่ผิดนะเลือกอะไรก็ไม่ผิดนะครับผมแต่ feeling ไม่เหมือนกัน อ่า feeling ไม่เหมือนกัน
อืม
feeling ของข้อหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันได้ชัวร์ๆเราก็เอาไว้ก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยกับ feeling อันที่สองคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีโอกาสจะเสียได้นะมันมีความเสี่ยงนะมันก็เลยทำให้คนเราอะไรครับไม่กล้าที่จะ ไม่กล้าที่จะเสี่ยงหรือไม่กล้าที่จะทำอะไรลงไปเพราะว่าเรากลัวการสูญเสียนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่รู้
มันก็เลยเกิด
รู้สึกว่า เออมันจะไปถ้าสมมติว่าเลือกข้อสองมันจะไปรู้สึกผิดทีหลังว่าแบบเอ้ยน่าจะเลือกข้อหนึ่งตั้งแต่แรกเพราะว่า เสียไปแล้วอ่ะ
แบบเออเสียพอเสียเสร็จปุ๊บว่าโอ้ยน่าจะเลือกข้อหนึ่งเนี่ยได้ชัวร์ๆไม่เอาอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะซึ่งอันเนี้ยดูดูเหมือนเป็นเป็นการพูดเหมือนแบบสมมติจริงๆแต่จริงๆในในชีวิตของเราที่เราตัดสินใจเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน อย่างเช่นการเลือกงาน อ่าที่มันมีความเสี่ยง อ่าหรือการจะทำอะไรบางอย่างที่เฮ้ยเราจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนจากงานหนึ่งไปเป็นอีกงานหนึ่งมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เฮ้ยเรามีสิ่งที่ได้ชัวร์ๆอยู่แล้วเฮ้ยแต่ว่าเราก็มีเราก็มี opportunity อันหนึงแต่มันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะเออแล้วเรากล้าเสี่ยงหรือเปล่าเออบางครั้งเนี่ยพอเราคิดไม่ได้เป็นเหตุผลขนาดนั้นกลัวสูญเสียกลัวอุ้ยแล้วสิ่งนี้เอ้ยฉันก็จะต้องเสียอันนี้ไปสิเสียสิ่งที่ฉันมีอยู่แล้วไปสิ ก็กลายเป็นว่าไม่ได้ step up เพื่อจะไปเลือกงานที่มีโอกาสจะก้าวหน้ามากขึ้นแต่มีความเสี่ยงสักทีอะไรอย่างนี้อ่ามันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันพวกเราเพราะฉะนั้นพอเวลาเราจะตัดสินใจอะไรก็ก็ให้คิดถึงหลักการนี้ไว้ว่าเฮ้ย เออเราอาจจะตกหลุมพรางในเรื่องของ loss aversion หรือเปล่าเนาะทีนี้อ่ามินอยากจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งแต่ได้เป็นเคสจริงๆเป็นเคสที่หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอเค loss aversion มันเออก็เข้าใจนะในเชิงทฤษฎีทีนี้เขาเอาไปใช้ในเชิงปฏิบัติบ้างไหมจริงๆก็มีนะแล้วมีเยอะมากโดยเฉพาะอ่าการทำงานเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับการที่อยากให้คนน่ะมาอ่ารับการรักษามากขึ้นอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับผมมีอ่าเคสอันหนึ่งอันนี้ชอบมากนะครับก็คือเขาอยากจะทำการทดลองโดยการแจกโบชัวอ่าแต่โบชัวสองอันเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับผมเป็นโบชัวเกี่ยวกับการถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการตรวจหามะเร็งเต้านมคือ
อืม
อ่าการพวกมะเร็งพวกนี้ครับผมถ้าเรา detect ได้ก่อนเราก็จะเจอระยะแรกๆใช่ไหมจะเจอระยะที่หนึ่งนะครับพอเจอระยะที่หนึ่งเนี่ยมันจัดการง่าย อ่ามันอาจจะแบบทำการผ่าตัดอ่าหรือกินยาทำคีโมนิดหน่อยจบแต่ถ้าสมมติว่าไปเจอระยะสามสี่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะรอดชีวิตเนี่ยมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา detect ได้ตั้งแต่เนิ่นๆก็จะช่วยทำให้มีโอกาสจะรอดชีวิตได้เยอะขึ้นทีนี้ก็เลยมีนักวิจัยเนี่ยอยากรู้ว่าแล้วเราโปรโมทยังไงล่ะหมายถึงว่าโปรโมทเป็นโบรชัวร์ยังไงเพื่อให้คนเนี่ยตระหนักแล้วคนเนี่ยมาอ่าเข้ามานะฮะที่จะรับการตรวจมากขึ้นนะครับเขาก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยได้โบรชัวร์แบบที่หนึ่งไปนะครับผมโดยเขียนว่า ผู้หญิงครับที่ได้รับการเข้าตรวจมีโอกาสสูงขึ้นมากที่จะตรวจเจอและรักษาหายตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะอันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะคือมีโอกาสตรวจเจอและมีโอกาสสูงนะฮะมีโอกาสสูงมากเลยที่จะตรวจและรักษาหายนะครับอันที่สองครับคือกลุ่มที่สองได้โบรชัวร์แบบที่สองไป
อ่ะ
เมื่อกี้ดูเนี่ยมันเหมือนเป็นการได้รับใช่ไหมครับแต่อันที่สองเนี่ยเราฟังดีผู้หญิงที่ไม่ได้รับการเข้าตรวจอ่าคนที่ไม่ได้รับการเข้าตรวจมีโอกาสน้อยลงมากๆเลยที่จะตรวจเจอและรักษาหายได้ทันท่วงที อ่ามีความต่างนิดนึงนะว่าถ้าได้รับการตรวจมีโอกาสสูงขึ้นมาก กับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับการตรวจเนี่ยมีโอกาสน้อยมาก <laughs> ที่จะตรวจเจอนะครับแล้วก็รักษาทันนะฮะผลก็ปรากฏว่าโอ้โหอ่ะให้มิลลี่ทายก่อนดีกว่าเออคิดว่า
ใช่
จากความรู้ที่เราเรียนไปเนี่ยกลุ่มไหนเออสมมติฐานเนี่ยกลุ่มไหนน่าจะ น่าจะตอบรับกับการไปตรวจมากกว่ากันอืม
อืมอันแรกเนี่ยเท่าที่จำได้นี่มันเกี่ยวกับการได้รับการมีโอกาสสูงขึ้นอันที่สองนี่เกี่ยวกับการมีโอกาสน้อยลงถ้าตามที่เราเพิ่งเรียนกันมาเนี่ยก็ต้องเป็นข้อสองเพราะว่ามันย้ำถึงการสูญเสียการน้อยลงอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ถูกต้องเลยถูกต้องเลยก็คือก็คืออันที่สองเนี่ยพอเขาเอาโบรชัวร์ไปตอนแรกเนี่ยเขาก็เขาก็อาจจะตั้งสมมติฐานว่าเอ้ยกลุ่มแรกก็น่าจะพอโอเคนะน่าจะแบบเอ้ยเนี่ยมาตรวจกันเถอะเพราะว่าตรวจเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มีโอกาสพบเราก็รักษาตั้งแต่เนิ่นๆแต่ปรากฏว่าพอในความเป็นจริงปรากฏว่ากลุ่มที่สองเนี่ยนะครับผมเป็นกลุ่มที่โอ้โห ตื่นตัวรับรู้นะครับผมแล้วก็อยากที่จะเข้ามาร่วมโปรแกรมนะครับผมแล้วเขาก็มีวิธีการวัดก็คือดูว่าเอ๊ะแล้วคนแล้วคนพอได้อ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากจะเข้าโปรแกรมตรวจหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าคนกลุ่มที่สองอาจจะรู้สึกว่าหุยถ้าไม่ได้ตรวจเนี่ย หุยแล้วเกิดเจอขึ้นมาทำไงอ่ะเออตายแน่เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งเคสอีกเคสหนึ่งที่จะเป็นเคสคลาสสิกอีกอันหนึ่งอ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเล่าให้มิลลี่ฟังนะครับก็อ่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบ general มากเวลาเราเวลาเราไปผ่าตัดอย่างเงี้ยครับการผ่าตัดเนี่ยมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถูกไหมมันก็จะต้องมีแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือมีโอกาสเสียชีวิตทีนี้ปัญหาของคุณหมอเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่คุณหมอชอบพูดว่าเออเนี่ยนะเนี่ยคุณต้องผ่าตัดใหญ่นะทีนี้เออผ่าตัดมีความเสี่ยงเนาะก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ คนไข้ฟังก็คือแบบ
อืม
เองว่านี่ผมมีโอกาสตายเหรอครับคุณหมอ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาจริงๆเป็นเป็นปัญหาทั่วโลกเนาะแล้วก็มีคนทำวิจัยในสหรัฐนะแล้วเขาพบว่าการที่หมอพูดอย่างเงี้ยมันทำให้โอกาสที่ญาติพี่น้องรวมถึงคนไข้เนี่ยจะยอมเซ็นเพื่อเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยลดลงมาก เขาก็เลยบอกบอกคุณหมอว่าหุยกรุณาเปลี่ยนคำพูดนิดนึง <laughs> แทนที่จะบอกว่ามีโอกาสจะเสียชีวิตเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนใหม่ได้ไหมเปลี่ยนว่าเออมีโอกาสรอดชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจริงๆอ่ะมันคือตัวเลขเดียวกัน แต่ frame มันต่างกันอ่าก็คือพอมีโอกาสอ่ารอดชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอ้าโอ้ยมันมีโอกาสรอดเยอะนี่อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยอะไรฮะยอมที่จะรับการผ่าตัดมากขึ้นอ่าซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้แหละเพราะพอผ่าตัดที่ไหนมันก็ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะมันก็อาจจะต้องมีความเสี่ยงบ้างนะแต่ว่าอ่าการที่คุณหมอพูดให้มันเป็นอ่า frame ให้มันเป็นลักษณะที่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปกระตุก loss aversion ของคน มันก็จะทำให้มีโอกาสที่จะอ่าเซ็นได้ได้ได้มากขึ้นมีโอกาสได้รับการผ่าตัดมากขึ้น คนไข้ก็มีโอกาสหายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจครับผม
จริงด้วย ฟังมานี่ทั้งสองตัวอย่างแล้วก็ตัวอย่าง ก่อนหน้านี้นี่คือ Loss aversion กับ prospect theory นี่คืออยู่ทุกที่เลยนะคะดูมีความสำคัญมากตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องการเลือกงานการได้รับการรักษา แล้วเราจะทำได้ทำยังไงได้บ้างคะที่เราจะไม่พลาดเพราะว่า loss aversion
อันนี้เป็นคำถามที่ดีเนาะก็คือ loss aversion เนี่ยก็คือเหมือนเป็นหนึ่งในอ่าถ้าถ้าในเชิงอ่าพฤติกรรมศาสตร์ behavioral science เศรษฐศาสตร์พฤติกรรม behavioral economics เนี่ยเราก็จะบอกว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่เราเรียกว่า cognitive bias นะครับก็คือเป็นอคติที่อาจจะอยู่ในตัวเรา คือเป็นเหมือนวิธีการตัดสินใจที่มัน innate อยู่ในตัวเรา ทีนี้อ่าเราจะต้องระมัดระวังกับมันยังไงนะครับก็คืออย่างที่หนึ่งนะฮะต้องพยายามนึกถึงว่าเอ๊ะ aware กับมันนะฮะตระหนักว่าเฮ้ยเราอาจจะมี loss aversion อยู่ในตัว บางอย่างเรารู้สึกกลัวการสูญเสียเกินไปหรือเปล่า อ่านะฮะถ้าเรารู้สึกกลัวการสูญเสียเกินไปเฮ้ยให้คิดเป็นคณิตศาสตร์ คิดเป็นคณิตศาสตร์คือพยายามคิดให้มันเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น คิดเหมือนที่ผมคิดเมื่อกี้อ่าก็คือคิดอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ก็คืออย่างเช่นเฮ้ยได้หนึ่งร้อยชัวร์ๆกับอีกอันนึงเนี่ยมีความเสี่ยงแต่เอาความเสี่ยงเนี่ยมาคูณกับ reward ที่จะได้รับ แล้วดูซิว่ามันสูงไหม อ่าถ้ามันคูณกันแล้วมันยังสูงอยู่เฮ้ยเราก็ควรเสี่ยงนะเออเพราะเสี่ยงแล้วมันอาจจะคุ้มก็ได้ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการแบบนี้นะครับผมหรือ เราอาจจะใช้วิธีการที่มองในมุมใหม่อ่านะครับก็ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามองแล้วรู้สึกแบบโอ้โหเรามองแต่ loss อย่างเดียวเลยนะครับผมเอ๊ะในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยเรามองเป็น gain ได้ไหมก็จะคล้ายๆเคสคุณหมอที่บอกก็คือเฮ้ยโอกาสเสียชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสรอดชีวิตมันคือ เก้าสิบ เอ๊ะเราลองคิดดูสิว่าเอ๊ะสมมุติว่าเราเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเฮ้ยเราเสียอะไรบางอย่างเออ เราอาจจะดูเสียอะไรบางอย่างเฮ้ยแต่จริงๆมันมีอะไรที่มันได้มาเพิ่มไหม
อ่า
อ่า เพื่อที่ให้เราเนี่ยมองมากขึ้นเพราะว่ามนุษย์โฟกัสไปที่ loss อยู่แล้วโดยปกตินะโดยธรรมชาติเพราะว่า loss aversion อยู่ในตัวเราและอ่ามนุษย์เราเนี่ยก็ชอบจ้องในสิ่งที่มันมันไม่ค่อยดี เออมนุษย์เราก็จะโฟกัส negative เป็นหลักอยู่แล้วเออเวลาเราเห็นเรื่อง positive เยอะๆแต่ปรากฏว่าสมมติเราเครียดนิดเดียวเลยทั้งวันเนี่ยโอ้โหเรามีแต่เรื่องดีๆปรากฏว่าเรามีเรื่องแย่ๆหนึ่งเรื่องปุ๊บ วันนั้นคือแย่หมดเลย <laughs> ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราโฟกัสเรื่อง negative โฟกัส loss อยู่แล้วเราพยายามเปลี่ยนมุมว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยทั้งวันของเราเนี่ย นะครับหรือในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยมันมีมันก็มีเรื่องดีๆแทรกอยู่เหมือนกัน อ่าอันนี้ก็อาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยเฮ้ยลดเรื่องความคิดที่เป็นในเชิง loss ความคิดที่ที่เป็นในเชิง negative นะครับผมเนาะได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนระวังนิดหนึ่งก็คือเนื่องจาก เนี่ยนักนักจิตวิทยานะครับผมรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนักพฤติกรรมศาสตร์เขาก็รู้เรื่องนี้นะครับเช่นเดียวกันนะนักโฆษณานักการตลาดเขาก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่เขาจะใช้ท่านี้ในการที่จะ อ่า โปรโมทการขายแล้วกันอ่าไม่ไม่อยากใช้คำว่าแบบมามา มาหลอกเราหรือมัน manipulate เราไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่แค่ใช้เขารู้ว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยมีหลักการนี้อยู่ในในสมองในวิธีคิดนะเขาก็อาจจะแบบว่าโผล่ขึ้นมานะครับผมเพื่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องซื้อแล้วถ้าไม่ซื้อเนี่ยจะเสียโอกาสแน่ๆนะครับผม
อ่า
มันจะเสียโอกาสได้สิ่งนี้นะถ้าคุณไม่กดซื้อเดี๋ยวนี้อ่านะครับผมแล้วเขาก็บางทีเขาจะบีบด้วยเวลาบีบด้วยข้อจำกัดบางอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือพยายามให้ aware สิ่งนี้ว่าเฮ้ยเรากำลังตกหลุมพรางในเรื่องของ loss aversion หรือเปล่านะคือจริงๆคุณเราไม่ได้เสียโอกาสอะไรเขาแค่เขาแค่พูดมาเฉยๆว่าเราเสียโอกาสจริงๆเราไม่ได้เสีย <laughs> ไม่ได้มีโอกาสนั้นอยู่ <laughs> นะฮะถ้าเราไม่ซื้อก็คือเราก็ไม่ไม่ได้ไม่เสียอะไรอยู่แล้ว
มีอะไรนี่นา
ใช่นะครับผมเนาะแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่ากลไกในในการตลาดก็ต้องอยากจะทำให้คนซื้อเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาฝากให้กับทุกท่านนะครับผมว่าเอ๊ะจริงๆ loss aversion ก็อยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง
อ๋อโอเคเข้าใจเลยค่ะ ถ้างั้นก็ทุกๆคนก็ลองเอาสี่ข้อนี้ไปปรับใช้ดูหนูก็จะเอาไปปรับใช้เหมือนกันทั้งเรื่องเรื่องแรกเนาะ aware เรื่องของ loss aversion มองในมุมอื่นมองในมุมเกณฑ์แล้วก็นึกภาพของผลลัพธ์ทั้งสองด้านแล้วก็ไม่หลงกลกับคำโฆษณาแบบที่เขารู้ในทันในเรื่องของ loss aversion ก็อยากจะขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้กันฟัง
ได้เลยครับยินดีครับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ